นี่นะครับ ผมถ่ายไอ้ตรงริมรั้วทางด้านทิศเหนือของตลาด มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่นะครับ ไอ้ไอ้พวกนี้ซื้อกันเรียบร้อยแล้วขายเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับผูกไว้ตรงริมรั้วนะครับ นี่นะเต็มเต็ม ข้างรั้วหมดเลยนะนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ไอ้ไอ้ที่รถรอจอดรถก็มีบางส่วนก็ขึ้นรถนะนำขึ้นรถหมดแล้วนะบางส่วนก็นี่ครับ กำลังรอขึ้นรถอยู่นะครับ
โชเฟอร์กับรถจะออกกับขอทางกันหน่อย
นะครับ
อ่ะแล้วคนหมู่มากนะคะคนหมู่มากต้องเข้าใจ
นี่นะครับ
ที่พูดนะคะอยากให้พี่น้อง
เข้ามาเยอะมากนะตลาดนัดนี้ วันอาทิตย์
มันมีหลายอย่างค่ะมาสู่มาหาบ่เข้าใจกัน
นะครับที่เจ็ดนี่นะครับ
ดูไปดูซี่นี่อักษรยาลาเนี่ยเห็นปะ
นะครับ
อ้าวดีแดง
นะเดี๋ยวผมเดินดู ริมรั้วทางด้านทิศเหนือนะ
ชัดเจนนะคะเอาเบอร์ด้วยเอาสีด้วย
นี่นะครับ ก็มีรถจอดรอขึ้นรถนะครับ ครับ นะครับ นี่ฮะ ก็ เต็มหมดเลยนะครับ นะครับ เอ่อก็มา โซนด้านตะวันออกนี่นะ นี่นะ ปีวัว นี่ครับ อันนี้ซื้อขายหมดแล้วนะพ่นสีกันหมดแล้ว เนี่ยโซนด้านตะวันออก นี่นะครับ
เออเอาว่านี่มันคุณ
นี่นะ
เอาว่านี่มันคุณ
ไอโซนด้านตะวันออกรั้ว รั้วนี่ก็เต็มหมดเลยฮะยาวเป็นแบบเกือบสองสามร้อยเมตรนะฮะ นี่นะครับผมเดินเดินเข้าไปไม่ได้นะ ปลูกเต็มไปหมดแล้วก็รอบางส่วนก็ขึ้นรถนะ นะครับ นะครับ ก็ นะซื้อขายกันเยอะแต่ก็ยังไม่ยอมหมดนะฮะเพราะราคาก็ยังไม่ขยับนะราคาก็ยังเท่าเดิม นะครับ ครับครับ เดี๋ยว ไอ้รถพ่วงสิบล้อ นี่ก็ ซื้อยาบาทเขาไหน
ขายหมื่นแปดครับ
อ๋อ หมื่นแปดเนาะ นี่ครับแม่สาวนี่ก็ ขายไปหมื่นแปด นะครับ ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ